สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นกล่าวในรายการให้สัมภาษณ์ของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งโดยส่วนใหญ่นั้นเป็นการแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับนโยบายภายในประเทศแต่มีการกล่าวถึงนโยบายต่างประเทศเช่นเดียวกันทั้งนี้เอ็มมานูเอลมาครงนั้นพูดถึงสงครามในยูเครนว่าหากท้ายที่สุดแล้วรัสเซียเป็นฝ่ายชนะเครดิตความน่าเชื่อถือทั้งหมดของยุโรปจะเหลือเป็นศูนย์ขณะเดียวกันนั้นผู้นำฝรั่งเศสนั้นวิจารณ์การที่บรรดาพรรคฝ่ายค้านหนึ่งในนั้นคือพรรคแนวร่วมแห่งชาติซึ่งเป็นพรรคขวาจัดของทางด้านมารินเลอแปนงดออกเสียงรับรองข้อตกลงความมั่นคงระหว่างฝรั่งเศสกับยูเครนส่วนพรรคฝ่ายซ้ายลงมติคัดค้านไม่ใช่การเลือกสันติภาพแต่เป็นการเลือกที่จะยอมแพ้ผู้นำฝรั่งเศสกล่าวต่อว่าหากสงครามขยายวงกว้างเข้ามาในยุโรปต้องโทษรัสเซียขณะเดียวกันนั้นเอ็มมานูเอลมาครงเรียกร้องให้ยุโรปอย่าขีดเส้นแดงเกี่ยวกับสงครามในยูเครนเนื่องจากจะยิ่งเป็นการแสดงความอ่อนแอต่อทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียและยิ่งเป็นการกระตุ้นให้กองทัพรัสเซียเดินหน้าสงครามยูเครนมากยิ่งขึ้นเอ็มมานูเอลมาครงนั้นบอกว่ารัสเซียถือเป็นฝ่ายตรงข้ามเลี่ยงการใช้คำว่าศัตรูหรือว่าปรปักษ์อย่างไรก็ตามผู้นำฝรั่งเศสยืนยันไม่เคยมีความคิดทำสงครามกับอีกฝ่ายหนึ่งแต่สงครามครั้งนี้ยุโรปไม่สามารถอยู่เฉยแล้วปล่อยให้รัฐบาลรัสเซียนั้นกลายเป็นฝ่ายชนะได้ นอกจากนี้ผู้นำฝรั่งเศสยังคงไม่ตัดความเป็นไปได้ของการส่งทหารเข้าร่วมการสู้รบในยูเครนแต่ปฏิเสธเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมด ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียกล่าวถึงเรื่องนี้ในช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์พิเศษกับสื่อในประเทศว่าอันที่จริงแล้วปัจจุบันนั้นมีทหารตะวันตกอยู่ในยูเครนมาตั้งแต่ตอนต้นซึ่งถือว่าเป็นทหารรับจ้างแต่หากหมายถึงทหารอาชีพที่สังกัดกองทัพของประเทศใดประเทศหนึ่งนั้นรัฐบาลประเทศนั้นส่งเข้ามาจริงสถานการณ์ในสมรภูมิรบนั้นก็ไม่เปลี่ยนแปลงตามความเห็นของผู้นำรัสเซียความเคลื่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็น่าสนใจทางด้านเยนส์สโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโตเองก็เพิ่งออกมาเรียกร้องนะครับว่าวันนี้ยูเครนนั้นกำลังเจอกับปัญหาก็คือว่าพวกเขานั้นกำลังมีกระสุนที่ไม่เพียงพอและสำคัญนั้นก็คือว่าเรียกร้องให้ชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหภาพยุโรปและนาโต้นั้นร่วมมือกันในการที่จะมอบการสนับสนุนเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนเพื่อพวกเขานั้นจะได้มีกำลังในการต่อสู้กับทางด้านกองทัพรัสเซียต่อไป เสียงเตือนของเยนส์สโตเทนเบิร์กนั้นมีขึ้นในขณะที่แรงสนับสนุนจากตะวันตกสหรัฐอเมริกาและก็ชาติอื่นๆนั้นลดน้อยถอยลงเยนส์สโตเทนเบิร์กนั้นบอกว่าพันธมิตรทุกชาติจำเป็นต้องพยายามอย่างหนักและส่งมอบการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วทุกวันที่ล่าช้าก่อผลกระทบอย่างแท้จริงในสนามรบกับยูเครน เขาบอกว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งและมันจะเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงครั้งประวัติศาสตร์หากเปิดทางให้รัสเซียนั้นชนะสงครามพวกเจ้าหน้าที่ยูเครนและตะวันตกนั้นต่างยอมรับว่ากองกำลังของยูเครนนั้นมีอาวุธยุทโธปกรณ์ตกเป็นรองของรัสเซียเนื่องจากว่าแรงหนุนของตะวันตกนั้นลดน้อยถอยลงนั่นเองเมื่อไม่นานมานี้กองกำลังยูเครนนั้นถูกบีบให้ต้องล่าถอยออกจากเมืองอัฟดิฟกา ป้อมปราการทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญเนื่องจากว่าการสู้รบของพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะตอบโต้รัสเซียได้อีกต่อไปในขณะที่ตอนนี้แรงสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกานั้นก็เจอทางตันทางการเมืองต้องหยุดชะงักกันไปเกี่ยวกับปัญหาที่พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะผ่านร่างงบประมาณมาได้เยนส์ สโตลเทนเบิร์กนั้นบอกว่าเราจำเป็นต้องตัดสินใจต่างๆในการลงทุนเพิ่มเติมในอุตสาหกรรมกลาโหม เราจำเป็นต้องรับประกันว่ารัฐบาลแต่ละประเทศนั้นจะต้องมีการเพิ่มอัตราการผลิตด้านอุตสาหกรรมการกลาโหมนะครับยกระดับในการผลิตเพื่อที่จะให้มีใช้อย่างเพียงพอและสามารถที่จะส่งมอบอุปกรณ์เหล่านั้นหรือว่ากระสุนปืนเหล่านั้นให้กับยูเครนเพิ่มเติม นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ